สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียปุ๊ อีกครั้ง ครั้งนี้ ก็ จะมาทดสอบ เครื่อง RO 12Q โครงขาว จากโรงงานผู้ผลิต เมื่อเขาส่งมา ปรากฏว่าเราไม่ประทับใจ ในการใช้งาน ส่วนใหญ่ก็โรงงานเขาก็ทำมาดีที่สุดแล้ว แต่ว่าที่เราต้องการน่ะ ก็คือเวลา flushing เวลาล้างไส้เมมเบรนน่ะเราจะต้องการล้างทุกชั่วโมง ดังนั้นเมื่อ ที่เขาตั้งมาในบอร์ดมันนานเกิน จากนั้นเราก็ต้องดัดแปลงโมอัพเข้าไปใส่ timer 2 ตัวเพื่อจะให้มัน flushing run แล้วก็เพิ่ม High Pressure อีก1ตัวเข้าไปเผื่อ สมมติว่าไส้เมมเบรนตัน เราจะได้ป้องกันไม่ให้มอเตอร์ไหม้ ในขณะ low ก็มีอยู่แล้วที่ป้องกันซีลรั่วใบพัดแตกในขณะน้ำขาดไม่ให้มันทำงาน ดูโดยรอบนะครับ ที่เราทำอะไรเพิ่มเติมบ้าง ตอนนี้ก็ ในขณะ low เราจึงถอดสายออก เพราะว่าถ้าใส่สายเข้าไปมันจะไม่ทำงาน เราก็จะต่อเพิ่มเติมจุดนี้ เดิมก็จะขึ้นมานี่เลย แต่เราก็ดัดแปลงเนื่องจากท่อของเขามันไม่สามารถใช้ร่วมกับท่ออยู่เราได้ แล้วก็ใช้ระบบ เกลียวที่จะเข้ากันได้ แล้วก็งอไปนู่น กลับมาใส่ต่อไว้เพื่อล้าง แล้วก็ใส่ต่อไว้เพื่อใส่แอนตี้ ป้องกัน แล้วก็ ด้านหลังก็ เพิ่มเติมฝั่งที่มี High Pressure เดิมก็จะเข้าตรงนี้ แต่ทีนี้เราก็ ต่อย้อนออกมาเพื่อใส่3ทางแล้วก็ใส่ High แล้วก็มาเพิ่มลูกลอย ลูกลอยจะต้องใช้ลูกลอย3ขาเท่านั้น เดี๋ยว แล้วก็ต่อพ่วงไว้กับลูกลอยน้ำขาดด้วย เผื่อน้ำขาด เครื่องจะได้ไม่ทำงาน ดังนั้น เราพร้อมที่จะเข้าทดสอบ ตอนนี้ต่อน้ำเรียบร้อย ต่อไฟเรียบร้อย พร้อมขึ้นเบรกเกอร์ หากมันตูบหรือควันกุ้มก็ถือว่าไม่สำเร็จ แต่ถ้าสตาร์ทเครื่องได้น้ำไหลปกติถือว่าสำเร็จโอเคครับ เริ่มครับ เราจะสตาร์ทครั้งแรกก็คือ manual ก่อนครับ การทดสอบก็คือเราจะสตาร์ท manual ก่อน เทนปุ๊บ โอเค เครื่องทำงาน ในขณะ manual เฟส 7ก็ ขึ้นปกติ โอเคมา มัน เครื่องล้างแล้วก็ทำงานเลย โอเค ต่อไปปิดก่อน เข้าสู่ระบบออโต้เปิด ออโต้ทั้งหมดเลยปึ๊บ ออโต้ทั้งหมดดังนั้น ทดสอบ ซึ่ง อ้าวโอเค น้ำทิ้งออกแล้วในขณะที่นี้เราตั้งไว้15วิก่อนเพื่อการทดสอบ โอเคทำงานแล้วครับเนี่ยที่บอกว่าต้องการปรับชิ่ง แต่ปกติถ้าอยู่ในโรงงานตั้งมาในบอร์ดมันจะใช้เวลานานประมาณ4ชั่วโมงถึงปรับอีกครั้ง เช็คดูว่าอะไรรั่วไหม จุดนี้ไม่สำคัญข้างในไม่รั่ว อ้าวมีรั่วนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยขันเข้า ก็ถือว่าผ่านโอเคก็ ตอนนี้เราดูอยู่ ว่าเราตั้งไว้เมื่อเราขนาดที่ตั้งรันไว้35วิเมื่อครบแล้วมันจะต้องกลับมาปรับอีกครั้ง โอเคกลับมาปรับนะครับตอนนี้ออกทางน้ำทิ้งเพื่อจะล้างไส้เมมเบรนไม่ให้ตัน หากที่ไม่ได้ล้างเลยมันก็จะตันนะครับ โอเค ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ก็ เพื่อเป็นการคลิปใหม่ๆมาให้ดูอีกนะครับผมสวัสดีครับ